สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีเรวนิมิตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนหนองแคสรกิจวิทยา วันนี้จะมาเฉลยแนวข้อสอบเคมีกันนะคะ
ข้อ สี่สิบเอ็ด นะคะ สมบัติสำคัญที่สุดของเอนไซม์ที่มีต่อสารตั้งต้นหรือซับสเตรตคือข้อใด ข้อ หนึ่ง รูปร่างโมเลกุลของเอนไซม์ ข้อ สอง ขนาดโมเลกุลของเอนไซม์ ข้อ สาม รูปร่างของ active site ของเอนไซม์ ข้อ สี่ ความจะความเฉพาะเจาะจงในการทำปฏิกิริยา คำตอบนะคะ คือข้อ สี่ ความเฉพาะเจาะจงในการทำปฏิกิริยา เนื่องจากเอนไซม์มีความจำเพาะต่อซับสเตรตสูงมาก ซับสเตรตจะต้องมีโครงสร้างที่เหมาะสมรวมกันพอดีกับเอนไซม์ตรงบริเวณเร่ง เหมือนลูกกุญแจกับแม่กุญแจ หรือสามารถชักนำให้เกิดการรวมกันได้ และสามารถเร่งปฏิกิริยาโดยไม่ให้เกิดผลิตภัณฑ์อื่น เอนไซม์จะต้องจับกับซับสเตรตก่อนจึงจะเกิดการเร่งได้ ข้อต่อไปนะคะ สารยับยั้งมักจะมีรูปร่างเหมือนกับอะไร ข้อ หนึ่ง เอนไซม์ ข้อ สอง ซับสเตรต ข้อ สาม โคเฟกเตอร์ ข้อ สี่ ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง คำตอบนะคะ คือข้อ หนึ่ง เอนไซม์ เนื่องจากการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โดยทำปฏิกิริยากับเอนไซม์แล้วจึงยับยั้งที่ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งของการทำงาน ตามปกติตัวยับยั้งอาจเข้าจับหรือทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ที่บริเวณเร่ง แล้วทำให้ซับสเตรตไม่สามารถจับกับเอนไซม์ได้ตามเดิม จากสาเหตุนี้เอง ตัวยับยั้งจึงต้องมีรูปร่างเหมือนกันกับเอนไซม์จึงสามารถจับเอนไซม์ได้
สำหรับการเฉลยข้อสอบเคมีชุดนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากหรือน้อยเกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะ